เมื่อน้องแจ่มร้องเพลงฉันรวยของ The Toys
ซื้อรถซุปเปอร์คาร์ไว้จอด เติมน้ำมันไว้ให้เต็มแล้วนอน
ขอเนื้อ FC ไว้แดก กินให้เต็มพุงแล้วนอน
จะพาเธอไปทะเลเมื่อนี้มันก็ไหลไหลเข้ามา
จะพาเธอไปในกง FC นั้นก็ไหล ไหลเข้ามา
และไม่ต้องไปทำงานในวันอากาศร้อนเปิดซีรีส์ละครนี่มันเวลาพักผ่อนเชื่อผมไม่เชื่อทอย
และไม่ต้องไปถ่ายคลิปในวันอากาศร้อน แดก FC แล้วก็นอนนี่มันเวลาพักผ่อน เชื่อแจมถ้าเชื่อแจม
คุณจะไม่มีคำว่าดอยทำอะไรเงินทองก็ลอยมา
เนื้อ FC มีสูงเท่าดอย นอนเฉยๆ FC ก็ลอยมา
รวยฉันรวยฉันรวยฉันรวย ไม่ต้องทำงานก็รวย
รวยแจมรวยแจมรวย FC ไม่ต้องลงคลิปก็รวย
และจะพาเธอขึ้นไป to the moon
ดูคลิปนี้แล้วไม่กดใจเดี๋ยวจะโดน
ก็ฉันรวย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  ไม่ต้องทำงานให้ป่วย ช่วยใช้ที
รวยแจมรวยแจมรวย FC นี่ก็ลงคลิปจนป่วย ช่วยแชร์ที
เงินเยอะไปใช้เท่าไรไม่หมดเลย
เนื้อเยอะไปแดกเท่าไรไม่หมดเลยยี่โอ้ยจบสักทีวะ
And I'ma show you how to get the money.